Read.ABOOKCLUB พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ และคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read.ABOOKCLUB Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้มา อัดพอดแคสต์แล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนานเลยนะครับ เป็นเกือบเดือนแล้วนะครับ แต่ก็ยัง อ่านหนังสืออยู่นะครับ อ่านหนังสือแล้วก็ทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่นะครับ ก็มีภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะครับที่ต้องทำนะครับ ในวันนี้นะครับก็หยิบเรื่องราวในหนังสือนะครับ หนังสือที่มีชื่อว่าเปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎห้าวินาทีครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ซื้อมานานแล้วนะครับ กว่าจะได้หยิบมาอ่าน ก็ผ่านไปหลายเดือนเลยนะครับ ก็คล้ายๆว่ามันอยู่ในกองดองนั่นแหละนะครับ แล้วก็ นานเลยก็กว่าที่จะได้หยิบขึ้นมาอ่านนะครับ ทีนี้หนังสือเล่มนี้นะครับ มันมีความน่าสนใจตรงที่ ตามชื่อหนังสือเลยนะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ด้วย เวลาเพียงห้าวินาทีมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ ก็ลองคิดดูว่า ห้าวินาทีมันจะเปลี่ยนตัวเราเป็น ให้ลงมือทำอะไร ได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็แต่พออ่านไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่าอืมมันก็เป็น กฎ ง่ายๆนะครับกฎห้าวินาทีง่ายๆที่จะช่วยสนับสนุน ชีวิตเราสนับสนุนให้เราได้ไปลงมือทำได้ ง่ายๆนั่นเองนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆน่าจะเคยอ่านเล่ม Atomic Habit นะครับ กฎที่มีอยู่สี่ข้อ เรื่องแรกก็คือทำให้เป็น เรื่องง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้ เราคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีกฎที่จะช่วย ในเรื่องที่ ลุกลงไปลงมือทำเลย เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรา ได้ไปลงมือทำได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ กฎห้าวินาทีนี้นะครับ มันจะช่วยให้เปลี่ยนตัวเราได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันครับ ถ้าใคร เคยประสบปัญหานะครับว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เช่น การที่เราจะ พิมพ์งานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้พอ เปิดคอมแล้วนะครับ เปิด เปิดคอมขึ้นมาแล้ว เปิดหน้าที่จะพิมพ์ขึ้นมาแล้ว แต่มันก็มี อินเทอร์เน็ตนะครับ เปิดเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็ ไปท่องในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องที่ เรียกว่า ดึงความสนใจของเราไปนะครับ แทนที่เราจะ แทนที่เราจะ ลงมือทำอยู่กับสิ่งที่ตรงหน้า ก็คือ พิมพ์งานให้มันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม ทีนี้มันก็เกิดปัญหาตรงนี้แหละว่า มันมีสิ่งอื่นดึงความสนใจเราไปนะครับ เราลองเอามาใช้นะครับ กฎห้าวินาที ขั้นตอนวิธีการมันง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือ นับถอยหลังเลยครับ นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หลังจากนั้น เหมือนเหมือนกับว่า ได้เตือนสติตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่ เรามีเป้าหมายอะไร นะครับ อืม มันเหมือนกับว่า เตือนสติเราแล้วก็ พอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เออ ไปลงมือทำเลย นะครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ ทำให้กฎห้าวินาทีนะครับ ของคุณเมลโรบินนะครับ ลืมบอกชื่อไปผู้เขียน คุณเมลโรบินนะครับ เป็นผู้หญิง นะครับ เขาก็ ว่า มันต้องนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลงไปไปลงมือทำ เพราะว่า มันสามารถทำให้เราไปลงมือทำได้เลย ก็เพราะว่า มัน ช่วยหยุดยั้งความคิดของเรานะครับ อืม ความคิดของเราเหมือนมันจะไม่อยู่กับที่สักทีนะครับ วิ่งวุ่นไปตลอดนะครับ พอเรานับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราก็ เออ เรื่องนี้เราต้องทำอันนี้ ปึ๊บ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ อ่า ลงมือทำได้เลย อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือกฎ ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ลองเอาไปใช้กับ การออกกำลังกายของเราด้วยนะครับ หลังเลิกงาน บางทีก็มีเรื่องว่า โอ้ยเหนื่อยจังเลยนะครับ อืม เลิกงานแล้วแทนที่จะไปนั่งพักนั่งพักผ่อนนอนเล่น กลับบ้านไปพักผ่อนนอนเล่นสบายๆนะครับแต่ ถ้าลองใช้กฎนี้ดูนะครับแล้วก็ ใช้กฎ ทำให้เป็นเรื่องง่ายของ Atomic Habit นะครับมาประกอบกันนะครับอย่างเช่นฉันจะ ไปวิ่งตอนเย็นอะไรประมาณนี้พอถึงเวลาเราจะมีข้ออ้างให้ตัวเองว่าเอ้ยไม่ไปดีกว่า เพราะว่ามันเหนื่อยมันเพลียมันล้าแล้ว ไม่ไปดีกว่าหรือขนาดถึงกับขั้นว่าแต่งชุดมาแล้ว เฮ้ยจะวิ่งดีไหมวะวิ่งไปก็เหนื่อยมันมีความคิดพวกนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เครื่องมือที่ว่าไปนี่แหละก็คือกฎห้าวินาทีนี่แหละนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ต้องคิดเลยครับเราก็พุ่งตัวไปเลยวิ่งเลยนะครับ เราว่ามัน เป็นเครื่องมือที่ ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากนะครับ ก็อยากให้ลอง นำไปใช้ดูนะครับ ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่เราอ่านไปนะครับอ่านในหนังสือไป ก็พบว่าเขาบอกว่า กฎนี้ถ้ามันจะใช้ให้ได้ผลนะครับ ให้นับถอยหลัง ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ง่ายๆคือมันมีประเด็นขึ้นมาว่าเราจะนับ ห้าวิแบบไหนดีนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหรือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ คุณเมลโรบินบอกไว้ว่าต้อง นับถอยหลังดีกว่านะครับ เพราะอะไรเพราะว่า พอเรานับไปถึงหนึ่งแล้วมันก็หมดตัวเลขแล้วนะครับมันไม่มีตัวเลขอะไรที่จะไปเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วหรือลดลงไปอีกแล้วนะครับ คงจะไม่มีใครที่จะมานับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม คงมันคงจะเป็นเรื่องยากนะครับ อ่าพอมันถึงสิ้นสุดถึงเลขหนึ่งนะครับก็ ลงมือทำเลยแต่ว่าถ้าอีกเป็นการนับอีกแบบนึง นับเพิ่มขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันอาจจะมีเลขหกมาด้วยนะครับมันก็ ทำให้การที่จะไปลงมือทำมันก็ มีเหตุผลเพิ่มมากขึ้นนะครับมีเหตุผล ข้ออ้างข้อแก้ตัวของตัวเองเนี่ยกับตัวเองนะครับเพิ่มมากขึ้นก็เลย เป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เรา หยิบมาจากหนังสือ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎห้าวินาทีนะครับ เราคิดว่ากฎนี้มันจะช่วยให้เราไปสู่เป้าหมายแล้วก็ ไม่ต้องหาข้ออ้างไม่ต้องหาเหตุผลว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ ก็ลงมือได้ทันทีเพียงแค่นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลงมือทันที เหมือนกับ เอ่อ พอดแคสต์นี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็ใช้กฎนี่แหละ เออจะมัวรีรออะไรเราก็เพียงแบ่งเวลามา อ่าสักหน่อยมาอัดพอดแคสต์นะครับ บางทีมันก็โอ๊ยอ่านไปแล้วมันไม่ได้สรุปไว้เลย เออเดี๋ยวมันก็ไม่ดีหรอกนะครับ ก็ใช้กฎนี้แหละนะครับ เข้ามาช่วยก็เราก็กลับมาทำพอดแคสต์อีกครั้งนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ คงฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ